สวัสดีนะครับวันนี้เราอยู่กันที่วัดหลวงพ่อโสตสิริธรรมโมนะครับวัดเขาหินโค้งจังหวัดจันทบุรีนะครับวันนี้เรานะครับ ได้นำโลงศพนะครับมาบริจาคไว้นะครับที่วัดเขาหินโค้งนะครับเพื่อจะใช้ในงานวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาที่จะถึงนี้นะครับซึ่งในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาเนี่ยเป็นพิธีนะครับหนุนดวงนะที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อโสตสิริธรรมโมได้จัดขึ้นนะครับนะท่านใดที่ดวงไม่ดีต้องการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตานะพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกนะมาร่วมกันในการบริจาคโลงศพนะมาเขียนชื่อมาร่วมทำบุญนะสร้างพระอุโบสถของวัดเขาหินโค้งกับหลวงพ่อโสตของเรานะครับโดยจะได้จารึกชื่อและนามสกุลของท่านนะแล้วก็ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องที่ท่านจะเขียนรายชื่อนั้นใส่ลงไปในโลงศพเพื่อสะเดาะเคราะห์ต่อชะตานะครับเป็นการสะเดาะเคราะห์ฟาดเคราะห์นะลดเคราะห์ตัดกรรมนะครับในการที่จะได้ร่วมกันบริจาคโลงศพนะว่าข้าพเจ้าชื่อนั้นนามสกุลนี้นะได้มาบริจาคโลงศพให้แก่ผีไร้ญาติผีไร้ญาติคนหนึ่งคนใดตายไปไม่มีบ้านอยู่เมื่อได้รับบ้านหลังนี้ไปแล้วสุขสบายดีแล้ววันใดก็ตามข้าพเจ้าทั้งหลายตกทุกข์ได้ยากถึงคราวลำบากเห็นใจนะก็ขอให้อานิสงส์นี้กลับมาช่วยเหลือข้าพเจ้าให้พ้นจากความทุกข์ยากลำบากเห็นใจเพราะฉะนั้นนะอยากให้ทุกท่านมาร่วมงานนะอยากให้ทุกท่านมาร่วมงานในงานนั้นมีการบริจาคโลงศพนะยี่สิบเอ็ดธันวาคม เก้าโมงเก้านาทีหลังจากนั้นจะมีการปิดทองลูกนิมิตนะไหว้พระประจำวันไหว้เทวดาประจำวันเกิดขอพรสามพลายนะเขียนรายชื่อมุงหลังคากระเบื้องพระอุโบสถเพื่อให้ดวงชะตาราศีของเราเนี่ยขึ้นสู่ที่สูงนะเพราะพระอุโบสถเนี่ยเป็นเขตพุทธาวาสในเขตแห่งองค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเขตที่ศักดิ์สิทธิ์เพราะฉะนั้นถ้าดวงชะตาของเราเนี่ยขึ้นไปอยู่ยอดพระอุโบสถเนี่ยชีวิตเราก็จะเลื่อนยศเลื่อนฐานะเลื่อนตำแหน่งเลื่อนอำนาจวาสนาบารมีนะเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกท่านมาแล้วก็มาจารึกชื่อในแผ่นดวงนะว่าข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้เกิดวันที่เท่านี้ปีนี้นะจารึกดวงฝากไว้ในใต้ฐานพระนะใต้ฐานพระพุทธเจ้าใต้ฐานพระประธานเพื่อให้ดวงของเราเนี่ยเลื่อนฐานะกลับร้ายกลายเป็นดีเพราะฉะนั้น ยี่สิบเอ็ด ธันวาเวลา เก้าโมงเก้านาทีนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะมาร่วมกันในพิธีบริจาคโลงศพผ้าห่อศพนะร่วมกันในการปิดทองลูกนิมิตร่วมกันในการขอพรเทพยดาเจ้าขอเข้ามาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราอาจจะเคยล่วงล้ำก้ำเกินสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในอดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติจำได้ก็ดีจำไม่ได้ก็ดีเราจะได้ขอเข้ามาลาโทษให้ชีวิตเราจะได้เจริญรุ่งเรืองไม่สะดุดติดขัดนะเพราะฉะนั้นขอกราบเรียนเชิญในนามคณะศิษย์หลวงพ่อโสตนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะ ยี่สิบเอ็ด ธันวานี้นะครับ เก้าโมงเก้านาทีแล้วพบกันที่วัดหลวงพ่อโสตวัดเขาหินโค้งอำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีกราบสวัสดีครับ
เท้าจตุโรกบาลทั้งสี่เชิญท้าวทัตตรสผู้รักษาสวรรค์ชั้นจาตุมมหาราชิกาทรงเปิดเมืองทิศบุรพาเปิดประตูเงินเปิดประตูทองเชิญท้าววิรุณปักผู้ปกปักรักษาสวรรค์ ทิศประตูเงินหู เปิดประตูเงินเปิดประตูทอง วอนองค์ท้าวเวสสุวรรณผู้ปกปักรักษาสวรรค์ทุกชั้นฟ้า ขอทิศทักษิณเปิดประตูเงิน
นะ ไปดูกันหน่อยนะครับว่า
เปิดประตูทองเชิญเสด็จพ่อท้าวเวสสุวรรณ
หางประทัด เลขอะไรนะครับนะ
ยมราชาโนเจ้าแห่งยักษ์
เราจะได้โชคได้ลาภกับ เลขหางประทัดหรือเปล่านะครับ
ผู้ปกปักรักษาดุสิตาสวรรค์
นะเดี๋ยวไปดูกันฮะ
เปิดเมืองทิศอุดร
ใครเห็นแล้วช่วยเขียนให้ด้วยนะครับ
เปิดประตูเงิน เปิดประตูทอง
นะเขียนค้างไว้ให้ด้วยนะครับ
เชิญพระราหูพิเภกทศกัณฐ์
เลข
กุมภาการนิดาราชิตรามสูรท้าวกิลีเนตรท้าวเวสสุวรรณท้าวสหัสกันทศคีรีวันทศคีรีธร
ห้าสอง
อากาศไรไตตึงวิรุณกำบัง
สามแล้วก็สองเจ็ดฮะ ห้าสองสามแล้วก็สองเจ็ดนะครับห้าสองสามกับสองเจ็ดนะครับ
ไมราพระบิดาภูมิคุณ อีกทั้งท้าววิรุณหูวิรุณหกวิรุณปักนนทยักษ์อานันตยักษ์สาตาคีรียักษ์หิมวันตยักษ์อรวากายักษ์วอนขอพรปวงฤทธาเวทมหาสุวรรณปิยะทรงดลสู่พิธีให้เป็นเศรษฐีทุกคนปู่ช่วยมาบรรดามาดลให้ทุกคนโชคดีวอนขอพรองค์อัญเชิญมาโปรดเมตตาดลใจสุขใจทุกที่
นะเขียนหน่อยนะครับเขียนให้หน่อยฮะ ห้าสองสามสองเจ็ดฮะ